สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับกลับมาสู่ช่อง Thai War Machines ช่องที่จะพาคุณไปพบกับการอัปเดตล่าสุด การวิเคราะห์เชิงลึกและเรื่องราวทรงพลังเกี่ยวกับเทคโนโลยีทางการทหารที่ล้ำสมัยซึ่งกำลังกำหนดอนาคตขององค์การป้องกันประเทศ วันนี้เราจะมาพูดถึงหนึ่งในนวัตกรรมที่น่าตื่นเต้นที่สุดในด้านโลจิสติกส์เกราะยุคใหม่ นั่นก็คือ 2026 New Leopard Transportzug หรือรถไฟลำเลียงเกราะรุ่นใหม่ล่าสุด ที่ไม่ได้ถูกออกแบบมาเพียงเพื่อเป็นยานสนับสนุน แต่เป็นกระดูกสันหลังของความคล่องตัวและความพร้อมทางทหารอย่างแท้จริง เรื่องราวของ Leopard Transportzug เริ่มต้นจากประวัติศาสตร์อันยาวนานของรถถังหลัก Leopard ที่ถูกยกย่องว่าเป็นหนึ่งในรถถังที่ประสบความสำเร็จมากที่สุดในยุโรปและทั่วโลก แต่ในสงครามยุคใหม่ไม่ใช่แค่เรื่องรถถังว่าจะมีความแข็งแกร่งเพียงใด แต่ยังรวมถึงความเร็วและประสิทธิภาพในการลำเลียงรถถังเหล่านั้นเข้าสู่สนามรบด้วย และนี่คือเหตุผลที่ Leopard Transportzug ถูกพัฒนาขึ้นมาโดยเฉพาะรุ่นปี 2026 ที่ได้รับการออกแบบใหม่ทั้งหมด เพื่อเปลี่ยนจากขบวนรถไฟลำเลียงธรรมดาให้กลายเป็นระบบที่ล้ำสมัยในด้านความเร็ว ความปลอดภัยและการส่งกำลังพล เมื่อมองจากภายนอก Leopard Transportzug 2026 ดูเหมือนขบวนรถไฟเกราะแห่งอนาคต โครงสร้างแข็งแรงทันสมัยมาพร้อมเกราะคอมโพสิตแบบใหม่ที่ติดตั้งรอบด้าน เพื่อป้องกันอาวุธต่อต้านเกราะยุคใหม่ แม้แต่หลังคาและใต้ท้องก็ถูกเสริมความแข็งแรงเช่นกัน ปกป้องไม่เพียงแต่ยานพาหนะที่อยู่ภายใน แต่รวมถึงกำลังพลที่ปฏิบัติงานด้วย แต่ละตู้สามารถปรับเปลี่ยนได้ตามภารกิจ จะขนรถถัง Leopard 2A8 รถรบทหารราบพูมาหรือแม้แต่ปืนใหญ่หนักก็สามารถทำได้อย่างยืดหยุ่น หนึ่งในจุดเด่นที่สุดคือระบบโหลดและขนถ่ายอัตโนมัติรถไฟทหารทั่วไปต้องใช้เวลาเตรียมการนานเพราะต้องใช้ทางลาด โซ่และการจัดเรียงที่ระมัดระวังแต่ Leopard Transportzug 2026 มาพร้อมแท่นไฮดรอลิกอัตโนมัติที่ปรับระดับได้เองทำให้รถถังสามารถขึ้นลงได้ภายในเวลาไม่กี่นาที ลดเวลาการส่งกำลังลงอย่างมหาศาล สามารถเคลื่อนย้ายกองพลหุ้มเกราะทั้งกองได้อย่างรวดเร็ว สำหรับประเทศไทยความเร็วในการส่งกำลังถือเป็นเรื่องสำคัญอย่างยิ่ง ด้วยภูมิประเทศที่เต็มไปด้วยป่า ภูเขาและชายฝั่งยาวการสามารถเคลื่อนย้ายยานเกราะหนักโดยทางรถไฟอย่างรวดเร็วและปลอดภัย อาจกลายเป็นปัจจัยชี้ขาดในการปฏิบัติการในอนาคต ไม่ว่าจะเป็นภารกิจรักษาสันติภาพ การป้องกันประเทศหรือการฝึกร่วมกับมิตรประเทศ ในด้านขุมพลัง Leopard Transportzug 2026 ใช้หัวรถจักรแบบดีเซลไฟฟ้าไฮบริดรุ่นใหม่ที่มีทั้งแรงดึงมหาศาลและสามารถทำงานเงียบในโหมดไฟฟ้าเพื่อลดการตรวจจับ เมื่อใช้กำลังเต็มที่สามารถลากยานเกราะจำนวนมากได้ที่ความเร็วสูงสุดถึง 120 กิโลเมตรต่อชั่วโมงถือว่าน่าทึ่งสำหรับรถไฟลำเลียงทหารเต็มรูปแบบ ด้านความปลอดภัยก็ถูกยกระดับอย่างชัดเจน ขบวนรถไฟติดตั้งระบบป้องกันเชิงรุก เช่นเดียวกับที่ใช้ในรถถังยุคใหม่ มีกล้องและเซ็นเซอร์ตรวจจับภัยคุกคามจากโดรนหรือจรวดนำวิถี หากมีการตรวจพบระบบสามารถปล่อยม่านควันรบกวนสัญญาณอิเล็กทรอนิกส์หรือแม้แต่ยิงสกัดด้วยระบบป้องกันตัวเองได้ เปลี่ยนจากขบวนลำเลียงที่เปราะบางให้กลายเป็นป้อมปราการเคลื่อนที่บนราง ภายในห้องควบคุมก็ทันสมัยอย่างยิ่ง มีหน้าจอสัมผัสระบบสื่อสารผ่านดาวเทียมและระบบนำทางที่ใช้ AI ผู้ควบคุมสามารถวางแผนเส้นทางตรวจสอบภัยคุกคาม และประสานงานกับกองกำลังภาคพื้นได้แบบเรียลไทม์เสมือนศูนย์บัญชาการเคลื่อนที่บนราง สำหรับผู้ชมชาวไทยสิ่งที่น่าสนใจไม่ใช่เพียงเทคโนโลยี แต่ยังรวมถึงศักยภาพเชิงยุทธศาสตร์ แม้ประเทศไทยอาจไม่ได้ใช้ Leopard Transportzug โดยตรงแต่แนวคิดนี้สามารถเป็นแรงบันดาลใจ หากมีการพัฒนาหรือความร่วมมือในอนุภูมิภาค ยกตัวอย่างการสร้างระบบรถไฟทหารที่สามารถเคลื่อนกองพลหุ้มเกราะจากกรุงเทพมหานคร ไปถึงชายแดนภายในเวลาไม่กี่ชั่วโมง ในยุคสงครามปัจจุบันชัยชนะไม่ได้ขึ้นอยู่กับใครมีรถถังหรือเครื่องบินที่ดีที่สุดเท่านั้น แต่ขึ้นอยู่กับว่าใครสามารถเคลื่อนย้ายและสนับสนุนกำลังรบได้เร็วที่สุด Leopard Transportzug จึงไม่ใช่แค่รถไฟแต่มันคือเส้นเลือดใหญ่ของกองทัพหุ้มเกราะ ดีไซน์ของรุ่นปี 2026 ยังมีฟีเจอร์พรางตัวอัจฉริยะสามารถเปลี่ยนเฉดสีให้เข้ากับสภาพแวดล้อม ไม่ว่าจะหิมะป่าหรือทะเลทรายกลางคืนยังมีการเคลือบเพื่อลดลายเซ็นความร้อนทำให้ยากต่อการตรวจจับโดยโดรนหรือดาวเทียม ลองนึกภาพสถานการณ์สมมุติเมื่อเกิดวิกฤตที่ชายแดนกองพลหุ้มเกราะถูกระดมพลอย่างเร่งด่วน แทนที่จะเคลื่อนที่ช้าๆ บนถนนที่เสี่ยงต่อการโจมตีขบวนรถถังทั้งหมดถูกลำเลียงขึ้น Leopard Transportzug และสามารถไปถึงพื้นที่เป้าหมายภายในครึ่งวันพร้อมเข้าสู่การรบทันที นี่คือพลังแห่งการเคลื่อนกำลังด้วยรางที่แท้จริง สำหรับประเทศไทยการศึกษาเทคโนโลยีลักษณะนี้ช่วยให้ผู้วางแผนทางทหารเข้าใจทิศทางอนาคตของสงคราม แม้เราจะไม่ได้เห็น Leopard Transportzug มาใช้งานในไทยแต่แนวคิดนี้อาจเป็นต้นแบบขององค์การพัฒนาระบบรถไฟทหารไทยในอนาคต มองไปข้างหน้าสู่ปี 2030 และต่อไปเราอาจได้เห็นการบูรณาการ AI ระบบอัตโนมัติเต็มรูปแบบหรือแม้แต่การสนับสนุนด้วยหน่วยโดรน ขบวน Leopard Transportzug รุ่น 2026 ถือเป็นเพียงจุดเริ่มต้นที่แสดงให้เห็นว่าอนาคตขององค์การสงครามขึ้นอยู่กับการส่งกำลังและความคล่องตัวเพียงใด ดังนั้นผู้ชม Thai War Machines ทุกท่านจงจำไว้ว่าเทคโนโลยีทางทหารไม่ได้วัดกันเพียงที่พลังทำลาย แต่ยังขึ้นอยู่กับความสามารถในการเคลื่อนย้ายและสนับสนุนกองกำลัง Leopard Transportzug 2026 คือสัญลักษณ์ที่ชัดเจนที่สุดของความจริงข้อนี้ ขอบคุณทุกท่านที่รับชมหากชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตาม Thai War Machines เราจะพาคุณไปพบกับเทคโนโลยีที่กำหนดอนาคตการป้องกันประเทศ และช่วยให้เราเข้าใจกลยุทธ์ของสงครามยุคใหม่มากขึ้น เจอกันใหม่คลิปหน้าขอให้ทุกท่านแข็งแกร่งรู้เท่าทันและจับตาไปที่อนาคตของเครื่องจักรสงคราม